ในวันนี้จะขอมาเล่าถึงเหตุการณ์และลำดับขั้นตอนวันทรงผนวชในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ซึ่งเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โดยมีข้อมูลส่วนหนึ่งจากหนังสือจดหมายเหตุพระราชกิจรายวันในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ ช่อง kanalab สวัสดีครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะสนับสนุนช่อง kanalab อย่าลืมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ เพื่อไปเลือกซื้อลายสติกเกอร์น่ารักน่ารักมาใช้กันนะครับ เมื่อวันที่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ รัตนโกสินทร์ศก หนึ่งร้อยสิบ วันนี้เป็นวันทรงผนวช สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นิมนต์พระสงฆ์ พระบรมวงศานุวงศ์ และสมเด็จพระราชาคณะ และพระราชาคณะผู้ใหญ่ผู้น้อย รวม สามสิบ องค์ มีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นพระประธาน มาพร้อมกันในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม มีเจ้าพนักงาน จัดกระบวนแห่ตั้งต้น ตั้งแต่ถนนท้องสนามหลวง มุมป้อมเผด็จดัสกร ตลอดไปจนถึงบางลำพู เวลาเช้าโมงเศษ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จออกพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาท ทรงเครื่องอย่างขัตติยราชกุมาร และสวมพระชฎามหากฐินเสร็จแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระภูษาเขียนทอง ฉลองพระองค์เยียระบับ ประดับเครื่องราชวราภรณ์ มหาจักรีบรมราชวงศ์ เสด็จออก ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม แล้วเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระที่นั่งสุทไธสวรรย์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เดินกระบวนแห่ตามท้องสนามชัย ผ่านหน้าพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ เลี้ยวลงถนนเจริญกรุง ลงถนนเฟื่องนคร มาตามถนนบำรุงเมือง พอกระบวนกลองชนะ ผ่านหน้าประตูเทวาพิทักษ์ไปแล้ว เสด็จทรงฉลองพระองค์คลุย พระชฎามหากฐิน เสด็จลงส่งพระกร สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ขึ้นทรงพระที่นั่งพุทธาล เดินกระบวนบรรจบหน้าหลังแล้ว ทรงเปลื้องฉลองพระองค์คลุย และพระชฎามหากฐิน แล้วเสด็จทรงพระราชยานมาประทับพระที่นั่งชัยชุมพล ทอดพระเนตรกระบวนแห่ ซึ่งจัดมาจากถนนบำรุงเมือง กระบวนหน้าเลี้ยวไปทางป้อมเผด็จดัสกร แล้วเสด็จพระราชดำเนินลงมาประทับที่พระพลาริมประตูวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ด้านตะวันออก กระบวนพระที่นั่งต้นคู่แห่กลองชนะ แตรงอนแตรฝรั่งเครื่องสูง เลี้ยวเข้าประตูสวัสดิโสภา เทียบพระที่นั่งที่เกยหน้าพระพลา แล้วทรงรับพระกร สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช จากพระที่นั่งพุทธาล เสด็จประทับในพระพลา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงเปลื้องเครื่อง และเจ้าพนักงานเจริญพระขนงพระมัสสุ เปลี่ยนทรงเครื่องพระภูษาจีบ ฉลองพระองค์คลุยเฉวียงพระอังสา เสด็จออกที่เกย ทรงโปรยทานเงินสลึงเงินเฟื้องหนึ่งช่าง แล้วพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการ แล้วสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงพระราชยานงา พร้อมด้วยเจ้ากรม ปลัดกรม จ่ากรมพระตำรวจ นำเสด็จประทับในพระอุโบสถ ทรงจุดเทียนนมัสการ พระพุทธปฏิมากรแล้ว พระเจ้าอยู่หัว พระราชทานผ้าไตร ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จไปในที่ประชุมคณะสงฆ์ ภายในเพดานดอกไม้สด ทรงถวายธูปเทียน และขอบรรพชา พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ ผู้เป็นพระอุปัชฌาย์ ประทานผ้ากาสาวพัสตร์ แล้วเสด็จมาเปลื้องเครื่อง และทรงครองไตร โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นสมมติอมรพันธ์ ช่วยเปลื้องเครื่อง แล้วพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองไตรพระราชทานเสร็จแล้ว เสด็จเข้าไปขอศีลพระอุปัชฌาย์ ประทานศีลเป็นสามเณร แล้วทรงขอนิสัย แล้วพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส ประทานอนุญาสิกโข ครั้นเสร็จแล้ว สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงถวายไตรสลับแพรบาท พระสงฆ์ทั้ง สามสิบ รูป แล้วเจ้าพนักงานจัดเครื่องบริขารถวายพระสงฆ์ทั่วกัน และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นิมนต์พระสงฆ์ไปรับพระราชทานฉันที่พระพุทธปรางค์ เว้นแต่พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ แล้วเสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ไปประทับในพระฉาก ข้างพระพุทธรัตนปฏิมากรเบื้องซ้าย ทรงประเคนอาหารบิณฑบาตพระเจ้าบรมวงศ์เธอ และสมเด็จพระบรมโอรส แล้วเสด็จพระราชดำเนินออกประทับเฉลียงหน้าพระอุโบสถ พร้อมด้วยเจ้านายและข้าราชการ ราชทูตกงสุลต่างประเทศ และโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าชายจักรพงศ์ภูวนาถ พระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าชายยุคนที่คำพร ทรงรำกระบี่คู่หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าชายมหาวชิราวุธ เจ้าฟ้าชายบริพัตรสุขุมพันธ์ ทรงรำง้าวเป็นคู่ที่สอง พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าบุรฉัตรชัยยากร พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ ทรงรำกระบองเป็นคู่ที่สาม พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าเพ็ญพัฒนพงศ์ พระองค์เจ้าดิลกนพรัตน์ ทรงรำดาบสองพระหัตถ์เป็นคู่ที่สี่ แล้วเสด็จประทับในพระอุโบสถ พอพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้ว กลับเข้ามานั่งตามที่แล้ว ทรงถวายบริขารต่างๆแก่ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช แล้วโปรดให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จไปรับผ้าไตรธูปเทียนของสมเด็จพระบรมราชเทวี พระวรราชเทวี และพระบรมวงศานุวงศ์ฝ่ายในที่หน้าพระฉากข้างพระพุทธรัตนปฏิมากรเบื้องขวา เสร็จแล้วเสด็จมาประทับพระเก้าอี้งาในพระอุโบสถ พระบรมวงศานุวงศ์และท่านเสนาบดีได้ถวายไตร และดอกไม้ธูปเทียนตามสมควร พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา อดิเรก ถวายพระพรลา เวลาบ่ายสองโมงเศษ เสด็จทรงพระราชยาน กลับขึ้นทางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ประทับอยู่ภายในพระอุโบสถ จนเวลาทุ่มเศษ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระจักรพรรดิพงศ์ เวียนเทียนสมโภชหม่อมเจ้าดนัยวรนุช ในสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอเจ้าฟ้าจาตุรนต์รัศมี กรมพระจักรพรรดิพงศ์ ซึ่งจะได้ผนวดเณรในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน เวลาสองทุ่มเศษ เสด็จทรงพระราชยาน แต่เกยพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท ไปประทับในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงจุดเทียนเครื่องนมัสการแล้ว พระสงฆ์สามสิบรูปที่มาในการทรงผนวดนั้น เจริญพระพุทธมนต์ เวลายามเศษ เจริญพระพุทธมนต์จบ เสด็จพระราชดำเนินกลับทางฉนวนข้างในไปพระพุทธรัตนสถาน พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์หนึ่ง พระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นวชิรญาณวโรรส พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอรุณนิภาคุณากรหนึ่ง สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์หนึ่ง สมเด็จพระพุทธาจารย์หนึ่ง แล้วจึงเสด็จขึ้น และต่อมาวันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ เวลาเช้ามีการทรงบาตรในพระบรมมหาราชวัง สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชทรงรับบิณฑบาต กรมหมื่นวชิรญาณวโรรสนำ พระสงฆ์ที่รับทรงบาตรนอกนั้น คือพระองค์เจ้าอรุณหนึ่ง สมเด็จพระราชาคณะสอง ทรงบาตรแล้ว พระสงฆ์และสมเด็จพระบรมราชโอรสทรงรับพระราชทานฉัน โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ และพระเจ้าลูกยาเธอ ทรงรำกระบี่ง้าวกระบอง ดาบสองมืออีกเวลาหนึ่ง ที่พระที่นั่งทรงธรรม และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงพระราชยานงา มาประทับภายในพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ทรงถวายอาหารบิณฑบาตพระสงฆ์สามสิบรูป รับพระราชทานฉัน จนเวลาบ่ายโมงเศษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จทรงพระราชยาน กลับขึ้นทางพระที่นั่งจักรีมหาปราสาท แต่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ทรงพระราชยานงา หม่อมเจ้าดนัยวรนุช ซึ่งทรงพระผนวดแล้วเช่นกัน ทรงเสลี่ยง กลับไปที่ประทับภายในพระพุทธรัตนสถาน จนเวลาย่ำค่ำเศษ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงเสด็จออกทางประตูพรหมโสภา พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เสด็จขึ้นทรงรถพระที่นั่งทรงกับสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช ส่วนหม่อมเจ้าดนัยวรนุชขึ้นทรงรถพระที่นั่งรองกับพระเจ้าน้องยาเธอ กรมหมื่นสมมติอมรพันธ์ เพื่อไปประทับณพระตำหนักวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นการส่งเสด็จสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช หลังจากที่ทรงพระผนวดแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกด Subscribe Like Share กดกระดิ่งเตือนไว้ แล้วเราจะนำเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจในหน้าประวัติศาสตร์ มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังในเวลาหนึ่งทุ่มตรงของทุกวันพุธและวันเสาร์อย่างแน่นอน